โอ้ กวักอย่างเดียวเลยครับ ครับรุ่นนี้ก็โอเคครับผ่านครับพลังมาเต็มครับ เมตตาใหญ่ด้วยนะครับเมตตา แล้วก็โชคลาภเลยครับโชคลาภเน้นโชคลาภเลยนะครับเนี่ย
มีได้ลองของหรือว่าลองดีอยากรู้ว่ามีพุทธคุณด้านใด แค่ประคงกระพันหรือว่ากันไฟป้องกันคุณใสหรือเมตตามหาอุจับพลังพุทธคุณไม่ได้ให้ลุ้นพุทธคุณเต็มร้อยคิดชั่วทำชั่วบาปลอยพุทธคุณเกินร้อยก็ช่วยไม่ได้เลยศรัทธาในตัวเองศรัทธาในความดีพุทธคุณยังมีปาฏิหาริย์
สวัสดีครับผมกรกวีชุ่มจีน วันนี้เราก็กลับมาพบกันใหม่ กับการจับพลังพระทดสอบพลังพุทธคุณนะครับ ก็ คลิปหน้ามีความคิดว่าจะทำ คลิปจับพลังวัตถุมงคล ทีละอย่างนะครับ ก็จะได้กระชับนะตัดต่อง่ายด้วยนะครับ ครับวันนี้เราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็สองอย่างเหมือนเดิมนะครับแต่วันนี้ไม่ใช่พระนะครับ จะเป็นอะไรนั้นเดี๋ยว ให้ดูอย่างแรกเลยนะครับ อันนี้จะเป็น ปลัดครับปลัด ไม่ใช่ปลัดอำเภออะไรนะครับแต่เป็น ปลัดขิกนะครับปลัดขิก ลองดูนะครับว่าเป็นยังไงไม่เคยปลุกปลัดเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะบอกครับว่าที่ไหนนะครับเดี๋ยวลองดูพลังก่อนนะครับว่ามาประมาณไหนนะครับ
มีได้ลองของหรือว่าลองดีอยากรู้ว่ามีพุทธคุณด้านใด แค่ประคงกระพันหรือว่ากันไฟป้องกันคุณใสหรือเมตตามหาอุจับพลังพุทธคุณไม่ได้ให้ลุ้นพุทธคุณเต็มร้อยคิดชั่วทำชั่วบาปลอยพุทธคุณเกินร้อยก็ช่วยไม่ได้เลยศรัทธาในตัวเองศรัทธาในความดีพุทธคุณยังมีปาฏิหาริย์
ครับ สุดยอดเหมือนกันครับรุ่นนี้ พลังมาเต็มครับ ก็สมกับเป็นปลัดขิกนั่นแหละครับก็มี ครูบาอาจารย์เทพเทวาเทวาครูบาอาจารย์นะครับ แล้วก็ เมตตานะครับเมตตา ก็มี โชคลาภนะครับโชคลาภ และน่าจะเป็นคงกระพันด้วยนะครับ คงกระพัน แคล้วคลาดคงกระพันนะครับประมาณนั้น ครับประมาณนี้เลยครับ แต่สุดท้ายเมื่อกี้นี้น่าจะเมต โชคลาภเยอะครับโชคลาภแล้วก็ โชคลาภแล้วก็มาเมตตา แต่เมตตานำมาก่อนครับตอนแรก จบด้วย โชคลาภ นะครับโชคลาภ อันนี้เป็นของใครนะครับลองดูกัน ปลัดขิกเรียกทรัพย์มหาบารมีนะครับ ในชื่อนี้เดี๋ยว ปลัดขิกเรียกทรัพย์มหาบารมี รุ่นเสาห้าเดือนห้าปี2555นะครับเอาไม่มีชื่อ บอกนะครับว่าที่ไหน ผมก็จำไม่ได้แล้วนะครับ แต่ว่าที่ ตัวนี้มีจานอยู่นะครับว่านอปิยะสีโรอะไรเนี่ย หนึ่ง อ๋อเดี๋ยวไหนเนาะ ไม่ใช่ จำไม่ได้แล้วครับ รู้แต่ว่าเช่ามาจากงาน งานหนึ่งนะครับแต่ไม่รู้งานอะไร นะครับปลัดขิก นะครับนี่นะครับนอปิยะสีโรอะไรนี่นะครับ เดี๋ยว ให้ดูภาพอีกทีนะครับ โอเค ไม่รู้ที่นะครับผมจำไม่ได้ของพ่อเลย ต่อมานะครับ เป็นพญาเต่าเรือนนะครับ เต่าเรือนนี่นะครับยังไม่ได้แกะเลยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกัน ว่าพลังจะเป็นเช่นไร
มีแต่ลองของหรือว่าลองดีอยากรู้ว่ามีพุทธคุณด้านใด แค่ประคงกระพันหรือว่ากันไฟป้องกันคุณใสหรือเมตตามหาบุตรจับพลังพุทธคุณไม่ได้ให้ลุนพุทธคุณเป็นร้อยคิดชั่วทำชั่วบาปไป พุทธคุณเกินร้อยก็ช่วยไม่ได้เลยศรัทธาในตัวเองศรัทธาในความดีพุทธคุณยังมีปาฏิหาริย์
โอ้ กวักอย่างเดียวเลยครับ ครับรุ่นนี้ก็โอเคครับผ่านครับพลังมาเต็มครับ มีภูมิเทพเทวาครูบาอาจารย์นะครับ เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็ เมตตาใหญ่ด้วยนะครับเมตตา แล้วก็โชคลาภเลยครับโชคลาภเน้นโชคลาภเลยนะครับเนี่ย พญาเต่าเรือนนะครับ เป็นเมตตากับโชคลาภนะครับ ของ อันนี้พญาเต่าเรือนนะครับพระเงินพระทอง รวยทันใจนะครับ วัดสว่างอารมณ์แคแถว จังหวัดนครชัยศรีนะครับหลวงพ่อแป๊ะนะครับอันนี้ ที่ไหนไม่รู้ นี่นะครับหลวงพ่อแป๊ะ เดี๋ยวไว้แกะถุงให้ดูนะครับ สุดยอดมากครับ พญาเต่าเรือนนะครับ เน้นโชคลาภเลย ถ้าใครอยากได้ก็ลองไปดูที่วัดนะครับไม่แน่ใจว่า ยังมีอยู่หรือเปล่านะครับรุ่นนี้ ครับ หลวงพ่อแป๊ะวัดสว่างอารมณ์สุดยอดอีกรุ่นหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับคลิปหน้าเรามา ดูอีกทีนึงครับว่าจะจับทีละองค์ แล้วก็ลงเป็นคลิปสั้น จะดีกว่าไหมครับนะครับอาจารย์แดงก็ยังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยนะครับ แอป TikTok มันก็ ต้องโพสต์ก่อนถึงจะไม่มีลายน้ำนะครับ พอดีว่าต้องใช้ เอฟเฟกต์ ที่ทำหน้าตลกนะครับ มันก็เลย ยุ่งยากนิดนึงนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปทุกที โอเคครับ โอเคครับวันนี้เราก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้ติดตามกันใหม่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับผม
พลัง ธคุณไม่ได้ให้ลุนพุทธคุณเต็มร้อยคิดชั่วทำชั่วบาปไป พุทธคุณเกินร้อยก็ช่วยไม่ได้เลยศรัทธาในตัวเองศรัทธาในความดีพุทธคุณยังมีปาฏิหาริย์